สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชม ระบบน้ำของน้องสาวครับ ทุเรียนน้องสาว ก่อนไปดูทุเรียนก็เก็บลองกองกินก่อนครับ ลองกองปีนี้ไม่ได้เรื่องครับ ลูกเล็กแล้วก็แตกนะครับ ปีที่แล้วขายได้หลายพันอยู่นะครับ อร่อยหวานนะครับเห็นเล็กๆนี่ก็หวานครับ มาดูระบบน้ำดีกว่านะฮะฝังท่อนะครับ ฝังท่อเมนนิ้วครึ่ง ฝังท่อเมนนิ้วครึ่ง ดันด้วยปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำตรงมาจากสระนะครับสระน้ำหน้าบ้านนะครับสระน้ำนี่รองรับน้ำฝนด้วยนะครับ น้ำฝนจะได้ไม่เสียเปล่า รองรับน้ำฝนมาที่สระน้ำแล้วก็มีลูกลอยเปิดน้ำประปาหมู่บ้านใส่นะครับแล้วรถตรงนี้มีปั๊มน้ำ15 แรง 1.5 นี่ไงเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ดันมาเมื่อวานทดลองดูแล้วครับ แรงดีครับ ได้ทั้งสวนช่วงด้านหน้านี่ครับ แต่ 20 นาทีน้ำหมดสระนะครับ แต่ให้น้ำกำลังดีครับเพราะน้ำไปได้เยอะนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการรดน้ำทีละ2ต้น3ต้นนะครับก็สามารถที่จะควบคุมน้ำได้นะครับ ควบคุมปริมาณน้ำได้สองต้นที่เป็นพระเอกของที่นี่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าโตเร็วมากๆครับต้นนี้นะครับมีทุเรียนอยู่2ต้นนะครับ ที่ให้ผลผลิตปีที่แล้ว มีรายได้เข้าสวนครั้งแรกคือ 19,000 นะครับ 19,000 กว่าบาทเกือบ 20,000 ครับ2ต้นนี่เองครับนะอร่อยมากครับลูกค้าการันตี confirm มาทุกคนว่าอร่อยครับเนื้อแห้งหวานนุ่มนะครับ เนื้อละเอียดนะครับกลิ่นไม่แรงนะครับ สุกก็ไม่เคยเละนะครับ ดูระบบน้ำ แล้วก็ดูถั่วเขียว สวยงามจริงครับ ถั่วเขียวสามารถคลุมดินได้ระดับหนึ่งเลยครับ ตามที่ลงคลิปเมื่อคราวที่แล้วนี่21วันครับ ดูเป็นพุ่มสวยงามฮะ สวยงามจริง หมอนทองต้นนี้นะครับ ไม่โทรมของผมโทรมนะต้นเรียน เอาไว้20ลูกนะ โทรมของเขาอันนี้20กว่าลูกนะครับโทรมไม่โทรมครับ ของผมโทรมเลย ยังไม่ฟื้นเลยครับ สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา ระบบให้น้ำ เดี๋ยวไม่กี่เดือนเขาก็ ไม่ได้ดูแลนะครับ ไปทำงานต่อนะครับ อีกปีกว่าถึงจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำระบบน้ำไว้ให้ เพื่อ ง่ายกับการดูแล เนี่ย เป็นคลังน้ำนะครับ อันนี้จะมีข้อเสียอยู่ก็คือ ช่วง หน้าฝน ก็จะเป็นที่วางไข่ของไอ้พวก คางคกและเขียดตะปาดนะฮะ อันนี้ ทำการฆ่าหญ้านะครับฆ่าหญ้า ใช้ระบบน้ำนะครับปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ มาจากนี้ อันนู้น มาจาก รางน้ำฝนนะครับ พลิกกลับมา ได้ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเปล่านะครับ ก็โอเคครับผม เพราะว่าถ้าจะใช้ ไม่มีปั๊มนะครับ ก็รดน้ำได้ทีละต้นสองต้นนะครับ เพราะน้ำเราไม่แรงนะครับ น้ำไม่แรง น้ำประปาส่วนภูมิภาคก็ไม่แรง น้ำประปาหมู่บ้านก็ไม่แรงก็เลยต้องใช้ระบบ ใช้ปั๊มน้ำช่วยนะครับ สะดวกนะครับสะดวกเร็วนะครับ ลดทีละครั้งละมากๆนะครับ โอเคครับ พาชม เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ มือใหม่มือเก่า ทุเรียนเรียนไม่จบทุกทีนะครับ เรียนไม่มีจบ ปลูกไม่ยากดูแลยากครับ ดูแลให้จนถึงมีลูกนี่ยากมาก โอเคครับคลิปนี้ ขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามกดไลค์ นะกดแชร์คงมีใครแชร์แล้วครับ ทำ YouTube สนุกสนุกไปฮะบันทึกไว้นะครับ การเปลี่ยนแปลง ให้ YouTube ช่วยบันทึก โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ